ครับก็ สวัสดีท่านผู้ปกครองนะครับแล้วก็สวัสดีนักเรียน นะครับสำหรับในชั่วโมง วิทยาศาสตร์ชั่วโมงนี้นะครับนะ หน่วยการเรียนรู้ที่5ของเล่นของใช้ อันนี้จะให้นักเรียนมา ทำแบบทดสอบนะครับ10ข้อด้วยกัน นะครับซึ่งมีอยู่ หน้า141นะครับ141เพราะฉะนั้นคุณครูจะอ่านให้ฟังแล้วให้นักเรียนทำนะแล้วก็ถ่าย ภาพส่ง นะครับแล้วครูจะตรวจให้มาในไลน์กลุ่ม วิชาวิทยาศาสตร์ ของห้อง ตัวเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นห้อง 1/2 หรือ 1/3 เพราะฉะนั้นครูจะดูนะครับว่าครูจะมาตรวจในไลน์นะครับให้ส่งมาในไลน์กลุ่ม นะวันนี้เป็นแบบทดสอบ10ข้อ นะจะอ่านให้ฟังทีละข้อละข้อแล้วนักเรียนตอบมา ให้นักเรียนทำเครื่องหมาย ระบายในวงกลมก็ได้หรือทำเครื่องหมาย ถูกมานะครับมีช้อยให้เลือกอยู่ นะครับมีอยู่3ช้อยด้วยกันนะช้อยที่1ช้อยที่2ช้อยที่3อย่างนี้นะครับ ให้ทำเครื่องหมายหรือระบายสีเอาเป็นระบายสีในตรงที่ในวงกลมก็แล้วกันเอาตัว ที่ถูกนะระบายสีลงไปในวงกลมนะครับนะ ระบายสีลงไปในวงกลมว่า ช้อยที่1ช้อยที่2ช้อยที่3ถูกนะครับเอา มาดูนะครับคำสั่งเขาว่ายังไง เขาบอกว่านักเรียนใช้ดินสอระบายลงในวงกลมช่องว่างวงกลมเนี่ยหน้าคำตอบที่ถูกต้องให้เต็มวง พิจารณาตารางนะตารางใช้คำตอบ ใช้ตอบคำถามข้อ1ถึงข้อ2นะครับข้อ1และข้อ2ตารางวัตถุที่ทำจากวัสดุ ฝั่งนี้ก็จะเป็นหัวข้อวัสดุ ก็จะมีไม้ มี ตัว A A พิมพ์ใหญ่ มี พลาสติก เขียนว่าพลาสติก ส่วนฝั่งนี้ก็มีหัวข้อว่าวัตถุก็จะมี บรรทัดที่1ว่าโต๊ะ B ตัวต่อไม้ บรรทัดที่สองก็กระจกใสแก้วน้ำ ลูกแก้ว บรรทัดที่สามก็แฟ้ม กล่องดินสอแล้วก็พยัญชนะ C นะครับ เพราะฉะนั้น ข้อที่หนึ่ง มาดูข้อที่หนึ่ง ข้อที่หนึ่งอ่านให้ฟัง นะครับ A คือวัสดุ ในข้อใด A ก็คืออยู่ตรงนี้ ถามว่า A คือวัสดุในข้อใด ช้อยที่หนึ่งโลหะ ช้อยที่สองยาง ช้อยที่สาม แก้ว นะครับให้นักเรียนทำ A เนี่ย นี่ฝั่งนี้คือวัสดุ A A มีอะไรบ้างอยู่ตรงนี้ ครับฝั่งนี้ อย่างเช่นวัสดุไม้ วัตถุก็คือโต๊ะ B ตัวต่อไม้ วัสดุ A ก็มีวัตถุก็มีกระจกใส แก้วน้ำลูกแก้ว นะครับวัสดุ ช่องวัสดุตรงนี้พลาสติกวัตถุก็มีแฟ้มกล่องดินสอ C เรียนไปแล้วตัว C เขาถามว่า A คือวัสดุในข้อใดนะครับ 1โลหะ 2ยาง 3แก้ว อ่านให้ฟังข้อที่1ผ่านไป ข้อที่2 B B และ C คือวัตถุข้อใด B และ C คือวัตถุข้อใด นี่ครับ B นี่คือ B นี่คือ C มัน C บรรทัดล่าง บรรทัดแรกก็คือ B นะครับ ถ้าถามว่า B และ C คือวัตถุข้อใด ช้อยที่หนึ่งบอกว่าลูกกุญแจ C ช้อยตรงนี้ เนี่ยช่อง C นี่ก็คือถังน้ำ ใช่ไหม ช้อยที่สองบอกว่า ช่อง B นี่ก็หมอน หมอน แล้วก็ C ช่อง C ก็เข็มหมุด ช้อยที่สาม ช่อง B เก้าอี้ ช่อง C ก็บอกว่าเสื้อกันฝน เอาไหนถูกครับ ก็คือ บอกว่า ใช้ตารางนี้นะครับตอบคำถามข้อ1และข้อ2ตารางวัตถุที่ทำจากวัสดุ วัตถุที่ทำจากวัสดุ อย่างโต๊ะ B อย่างเงี้ย วัตถุโต๊ะ B ตัวต่อไม้ก็ต้องทำจากไม้ใช่ไหมครับ กระจกใส แก้วน้ำ ลูกแก้ว วัสดุที่ทำจาก A กระจกใสแก้วน้ำ ลูกแก้วในวัสดุ A มาทำเป็นวัตถุพวกกระจกใสแก้วน้ำลูกแก้ว วัสดุพลาสติก วัตถุที่ทำก็มีแฟ้มกล่องดินสอ แล้วก็พยัญชนะตัว C นี่ก็ให้ C มาพยัญชนะ ทีนี้ก็ถามว่าข้อที่2เนี่ย B ก็อยู่ตรงนี้ B และ C คือตัวนี้ C คือวัตถุเขาถามว่าวัตถุนี่คือวัตถุ วัตถุ คือวัตถุข้อใด คือวัตถุข้อใดถ้าถาม B กับ C คือวัตถุข้อใด ช้อยหนึ่งก็ว่าลูกกุญแจ และถังน้ำช้อยที่สองว่าหมอน กับเข็มหมุดช้อยที่สามว่าเก้าอี้และเสื้อกันฝน ฝั่งนี้ก็จะเป็น B เห็นไหมตรงนี้เป็น B ช่องของ B ช่องนี้ก็คือช่องของ C ทำมาจากไหน B กับ C คือวัตถุข้อใด นะครับคือวัตถุข้อใด ให้ระบายสีมานะครับ อันต่อมา ข้อที่3ข้อที่3หน้าต่อไปนะครับหน้าต่อไปหน้า142ดูด้านล่างก็ได้นะ142ตรงนี้นะครับ ข้อที่3ว่าถ้าจัดกลุ่มวัตถุดังนี้ ถ้าจัดกลุ่มวัตถุดังนี้ ทำมาในช่องนี้จะแบ่งเป็น สีสีด้วยฝั่งนี้ฝั่งซ้ายมือนะ แล้วฝั่งขวามือ อันนี้ก็อยู่ในแนวบรรทัดเดียวกันเขาบอกว่า ข้อความนี้ก็ว่าทำมาจากวัสดุชนิดเดียว นะ ต่อมานี่ว่า ขวดแก้วลูกโป่งรองเท้าผ้าใบ ข้างล่างตรงนี้ก็ว่าทำมาจากวัสดุหลายชนิดประกอบกัน นี้เขียนบอกว่ากรรไกรนาฬิการถยนต์ ตรงนี้เขาบอกว่าวัตถุข้อใดจัดกลุ่มไม่ถูกต้อง วัตถุข้อใดจัดกลุ่มไม่ถูกต้อง อันไหนครับจัดกลุ่มไม่ถูกต้อง นะ ขวดแก้วลูกโป่งรองเท้าผ้าใบถูกต้องไหม อันไหนแตกต่างไปจากเขาอันไหนไม่ถูกต้องบ้างอะไรยังไง อันนี้ กรรไกรนาฬิการถยนต์ อันไหนบ้างอันไหนที่มันไม่ ถูกต้องมีไหม อะไรเอ่ยเรียนดูนะครับอ่านดู อันนี้นะครับบอกว่าทำมาจากวัสดุชนิดเดียว ไม่มีอะไรปะปนเลยชนิดเดียว แล้วก็มีขวดแก้วลูกโป่งรองเท้าผ้าใบ อันนี้บรรทัดนี้ก็บอกว่าทำมาจากวัสดุหลายชนิดประกอบกัน ต่อมาก็จะมี พวก กรรไกร นาฬิกาแล้วก็รถยนต์ เขาบอกว่า เขาถามว่าวัตถุข้อใดจัดกลุ่มไม่ถูกต้อง จัดกลุ่มไม่ถูกต้องนะมีช้อยที่หนึ่ง รองเท้าผ้าใบช้อยที่สองลูกโป่งช้อยที่สามนาฬิกา ทำเครื่องหมายทำระบายสีมานักเรียน สีมานะครับ ครูจะดูให้ แล้วตรวจ นะครับ ดูช้อยที่สี่ ข้อที่สี่ การจัดจำแนกสิ่งของโดยใช้วัสดุที่ใช้ทำเป็นเกณฑ์ สิ่งของข้อใดอยู่ในกลุ่มเดียวกัน ได้ฟังซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับนักเรียน การจัดจำแนกสิ่งของโดยใช้วัสดุที่ใช้ทำ เป็นเกณฑ์สิ่งของข้อใดอยู่ในกลุ่มเดียวกัน ใช้วัสดุ ที่ใช้ทำเป็นเกณฑ์ และสิ่งของข้อใดอยู่ในกลุ่มเดียวกัน หนึ่งกระทะ ผ้าเช็ดหน้า สองหมวก ช้อยที่สองก็หมวกถุงเท้า ช้อยที่สามก็หนังสือลูกฟุตบอล อันไหนอยู่ในกลุ่มเดียวกัน จำแนกสิ่งของโดยใช้วัสดุที่ใช้ทำเป็นเกณฑ์นะ นี่เขาบอกว่าจำแนกสิ่งของโดยใช้วัสดุที่ใช้ทำเป็นเกณฑ์ สิ่งของข้อใดอยู่ในกลุ่มเดียวกันนะครับ ระบายสีมา เอาช้อยไหนเอ่ย1 2 3ต่อมาข้อที่5สิ่งของ A เป็นของใช้ทำมาจากวัสดุหลายชนิดประกอบกัน มีสมบัติด้านความแข็ง สิ่งของ A เป็นของใช้นะ ทำมาจากวัสดุหลายชนิดประกอบกันมีสมบัติด้านความแข็ง สิ่งของ A คือข้อใด ช้อยที่1หม้อ ช้อยที่2กะละมัง ช้อยที่3เสื้อกันหนาว เขาให้ โจทย์มาว่าสิ่งของ A เนี่ยเป็นของใช้ทำมาจากวัสดุหลายชนิดประกอบกัน มีสมบัติด้านความแข็ง แล้วก็ถามว่าสิ่งของ A คือข้อใด 1หม้อ 2กะละมัง 3เสื้อกันหนาว อ่านดีๆนะครับโจทย์นะครับอ่านดีๆ ว่าเขาให้ทำอะไรบ้างนะครับ ต่อมาข้อที่6นะครับข้อที่6ก็หน้า143ด้านล่างนะครับ ไม่เห็นด้านล่างหาย ข้อที่6หน้า143นะครับข้อ6ข้อใดแสดงความสัมพันธ์ระหว่างวัตถุและสิ่งของของวัตถุได้ถูกต้อง ข้อใดแสดงความสัมพันธ์ระหว่างวัตถุและสิ่งของของวัตถุได้ถูกต้อง ช้อยที่1โต๊ะนักเรียน บิดงอได้ ช้อยที่2กระจกเงา พื้นผิวเรียบ ช้อยที่3รถของเล่นอ่อนนุ่ม นะเขาบอกว่าความสัมพันธ์ ข้อใดแสดงความสัมพันธ์ระหว่างวัตถุและสิ่งของวัตถุได้ถูกต้องนะครับ ช้อยไหนเลือกมาระบายสีมา ข้อที่7เขามาให้ก็โจทย์ให้โจทย์มาให้ กลุ่ม A ผ้าเช็ดตัว หลอดดูดพลาสติกถุงเท้าและถุงเท้านะ หลอดดูดพลาสติกและถุงเท้า กลุ่ม B ลูกบอลยางลูกแก้วลูกปิงปอง เขาบอกว่าข้อใดคือสมบัติของกลุ่ม A และกลุ่ม B ข้อใดคือสมบัติของกลุ่ม A และกลุ่ม B ตรงนี้ก็ว่ากลุ่ม A นะตรงนี้ช่องนี้ตรงนี้กลุ่ม A นี่คือกลุ่ม B นะครับหมดเลย แบ่งช่องกันอยู่นี้นี่คือกลุ่ม A ช่องที่1กลุ่ม A ช่องที่2คือกลุ่ม B เอาดูช้อยที่1ช้อยที่1ก็บอกว่ากลุ่ม A ผิวขรุขระ เขาบอกข้อใดคือสมบัติของกลุ่ม A และกลุ่ม B นะช้อยที่1ก็ผิวพื้นผิวขรุขระ กลุ่ม B อ่อนนุ่ม ช้อยที่2กลุ่ม A แข็ง กลุ่ม B ยืดหด ช้อยที่3กลุ่ม A บิดงอได้ กลุ่ม B รูปร่างกลม ไหนเอ่ย ถูกข้อไหนก็ระบายมา ข้อที่8สิ่งของข้อใดมีสมบัติของวัสดุตรงกับคำว่าการยอมให้แสงผ่าน อ่านให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับข้อ8สิ่งของข้อใดมีสมบัติของวัสดุตรงกับคำว่าการยอมให้แสงผ่าน ช้อยที่1กล่องไม้ ช้อยที่2กระจกใส ช้อยที่3แผ่นเหล็ก โจทย์ก็บอกว่าสิ่งของข้อใดมีสมบัติ ของวัสดุตรง กับคำว่าการยอมให้แสงผ่าน ช้อยที่1กล่องไม้ช้อยที่2กระจกใส ช้อยที่3แผ่นเหล็ก เราเรียนมานะครับอยู่ในหนังสือก็มี นะครับ มาดู นะครับหน้าที่144นะครับหน้า144เปิดดู ไปหน้า144เขาบอกว่าพิจารณาการทดลองใช้คำตอบ ใช้ตอบคำถามข้อ9ถึงข้อ10เขาบอกเด็กชายซีทำการทดลองโดยใช้นิ้วมือดึงยางรัด ที่ขึง ตึงกับตะปูทั้งสองด้านพบว่ายางรัดเกิดการสั่น แล้วไม่นานยางรัดก็จะหยุดนิ่ง กลับมาอยู่ในสภาพเดิม นี่คือตะปู ยางรัด ตะปูฝั่งนี้ก็ตะปูอย่างยางรัด ตึง ครับ ดูข้อที่9เขาถามว่า ข้อใดคือสมบัติของยางรัด นี่ยางรัดสมบัติของยางรัดเป็นยังไง ช้อยที่1ยืดหด ช้อยที่2อ่อนนุ่ม ช้อยที่3แข็ง จะรู้แล้วเป็นยังไงนะครับตอบไม่ได้ ข้อที่10นะมี10ข้อข้อสุดท้าย วัตถุข้อใดมีสมบัติเดียวกับยางรัด วัตถุข้อใดมีสมบัติเดียวกับยางรัด ช้อยที่1พัดลม ช้อยที่สองไม้บรรทัด ช้อยที่สามถุงมือยาง นะเสร็จแล้วระบายเรียบร้อยนะครับ10ข้อ นะตรงนี้นะครับแบบฝึกหัด10ข้อนี้ ให้ทำ นะทำส่ง นะครับเก็บคะแนน ท้ายบทตรงนี้ มีอยู่10ข้อ10คะแนน ตรงนี้ก่อนเก็บมานะครับเพราะฉะนั้นครูจะตรวจให้ส่งมา ในไลน์กลุ่ม ส่งงาน วิชาวิทยาศาสตร์ ห้องป .1/2 และป .1/3 ห้องของตนเอง นะครับให้ส่งมาครูจะรอตรวจ นะส่วนงานเก่า ที่เป็น งาน ที่ให้ทำเป็นการบ้าน นะครับบางท่านก็ส่งมาก็กราบขอบพระคุณท่านผู้ปกครอง นะก็ขอบใจนักเรียน ส่วนท่านที่ยังไม่ได้ส่งหรือยังไม่ได้อ่านอ่านแล้วยังไม่ส่งหรือประการใดก็ ตอนนี้ก็เช็คชื่อนะครับว่าใครส่งมาบ้างไม่ใครไม่ส่งเลย นะครับเพราะฉะนั้น ฝากนะครับช่วย ดูแลช่วยส่งช่วยกำชับนะครับ ลูกป .1 นะครับให้ส่งงานมาด้วยนะครับ อันนี้เก็บคะแนนเก็บนะ10ข้อด้วยกัน สำหรับชั่วโมงวิทยาศาสตร์ในชั่วโมงนี้ นะแบบฝึกหัด10ข้อด้วยกันจบนะทำส่ง คุณครูนะครับสำหรับชั่วโมงนี้ขอบพระคุณท่านผู้ปกครองและก็สวัสดี นักเรียนนะครับ สำหรับชั่วโมงนี้ก็ จบแต่เพียงเท่านี้นะครับก็สวัสดีครับท่านผู้ปกครอง